เมื่อคืน กุ้งสปนำทีมงานไทยไม่ทน ลุยต่างด้าวแย่งอาชีพ ทราบมาว่าเป็นชาวเวียดนาม แย่งอาชีพค้าขายทุเรียน ขายทุเรียน ยังไม่พอ โกงตาชั่งก็ยังไม่พอ มาโกงเงินอีก งานนี้ไปดูกันว่าพี่นัท พี่นัทเขาจะต้องทำอย่างไรบ้าง ขั้นตอนในการล่อซื้อ แหมพี่พี่นัทนี่สุดยอดจริงๆเลยครับผม ในการล่อซื้อครั้งนี้มาชมคลิปชมกันครับผม
สามโลเจ็ดอ่ะ เท่าไหร่นะพี่
ห้าร้อยสิบแปดบาท
ห้าร้อยสิบแปดบาทได้ไหม
ได
ห้าร้อยสิบ้แปดบาท
สามโลเจ็ดทำไมห้าร้อยสิบแปดบาท
โลละเท่าไหร่เธอ
ครับผม
มีเศษสิบแปดด้วยเหรอ สามโลเจ็ดห้าร้อยสิบแปดบาท บอกไหม
ไม่ต้องบอกโลเท่าไหร่
หรือเอาเล็กกว่านี้ โลละร้อยสี่สิบ
โลละร้อยสี่สิบสามโลเท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สิบเนี่ยมองไม่เห็นหรอเนี่ย ป้ายเขาก็บอกร้อยสี่สิบ หรือว่าจะเอาลูกเล็ก
เอาลูกเล็กๆอะเอาลูกพอกิน
เอาลูกเล็กกว่านี้ได้ไหมพี่ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้เขาดูให้ จะโอนมาหรือจะยังไง
เดี๋ยวฉันโอนไปให้เธอก็ออกให้ก่อน
โลเก้าครับ
เท่าไหร่นะ
สามร้อยสี่ร้อยหกบาทพี่
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่น้ำหนัก
สองโลเก้า
สองโลเก้า สี่ร้อยหกบาท
สองโลเกาสี่ร้อยหก
ทำไมมีเศษห้กบาทวะ
สี่ร้อยถ้วน
บาท
อะไรนะ
สี่ร้อยถ้วนครับ
สี่ร้อยถ้วน สามโลเก้า อะไรนะ สองโลเก้า
สองโลเก้าครับ
สอง สองโลเก้า เขาลดให้ สี่ร้อยหกบาท เหลือ สี่ร้อยถ้วน ดูเนื้อหน่อยพี่ ดูเนื้อแต่ไม่
เอาไม่ไม่ดูราคานี่เอาได้เปล่า
ก็
ราคาเอาได้ไหมจะให้ดูเนื้อ สี่ร้อยเอา
ก็หนูจะซื้อไง
ใช่สี่ร้อยพี่
เออแต่ว่าหนูจะไม่ปอกไง หนูจะไปให้เขาปอกเอง
ครับผม
แต่หนูจะดูเนื้อว่ามันไม่นิ่มมาก พี่ พี่เขาค่อยๆแงะว่ะ เดี๋ยวก่อน ดูอีกลูกก่อน เธอ เธอไม่เอาไอ้เกาะไอ้นิ่มมากใช่ไหมล่ะ เอ๊ะทำไมเธอบอกว่าลานนูนร้อยสามพี่ละพี่ใช้ร้านที่จอดตรงนั้นปะ หรือว่าจอดตรงนี้ประจำ
ก็ร้านเดียวกันนะพี่แล้วแต่วันครับผม
อ๋อแต่วันนี้เขาขายร้อยสี่เธอ มันขึ้นหรือว่า
ที่เธอมาวันนั้นน่ะ มันอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
<laughs> เขาบอกร้านเดียวกัน แต่ว่าวันนั้นเขาบอกเขาซื้อร้อยสาม ตรงไอ้นี่ใช่ไหมล่ะ ตรง บี ที เอส ใช่ไหมล่ะ
ครับพี่
ใช่
เขามาจอดตรงนี้ ร้านเดียวกัน ใช่ไหมพี่
ได้ครับ
ร้านเดียวกัน โอเคนะ สบายใจ เออ มาดูเนื้อหน่อย โอเค ได้ โอเคเนาะ
ได้ไหม
เอาช่างให้หนูใหม่
สองโลสี่
สองโลสี่ จักบาท สองโลสี่ สามร้อยหกสิบ สองโลสี่สามร้อยหกสิบนะเอาเลยไหม
อ่ามาใส่ถุงเลยไม่ต้องปอก
ไม่ต้องปอก เอาอันนั้นละค่ะพี่ สองโลสี่สามร้อยหกสิบ เดี๋ยวโอนมาให้ฉันเลย เดี๋ยวฉันจ่ายเงินสดไปก่อนนะ
จ่ายเงินไปก่อนเดี๋ยวฉันโอนให้
ไม่ใช่คราวที่แล้วเธอก็ไม่ได้ยังไม่ได้ให้ฉันไง
หากระดาษรองหน่อยว่าจะขาดไหม
เอา
ขาดไหมพี่ สองชั้นก็ได้ ใส่สองชั้นก็ได้
สองลูกก็ได้ สองลูก
สองโลสี่สามร้อยหกสิบบาท
เอามาให้ถึงบ้านนะอย่าทิ้งกลางทางก่อนนะ
สามร้อยหกสิบ สองโลสี่อ่ะ เอาเดี๋ยวเอารถไปเลยพ่อ เดี๋ยวขี่เราไปยูเทิร์นตรงนู้นอยู่แล้ว ก็รู้แล้ว เอารถไปเลยพ่อ เอารถไปเลยแล้วเดี๋ยว ก็รู้แล้ว เดี๋ยวไปจอดตรงนู้น สามร้อยหกสิบ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั้นพี่นัทก็ได้เอาทุเรียนลูกนั้นมา
พี่ซื้อมาสองโลสี่
ไปที่ร้านข้างๆ
อ่ะลูกค้าบอกว่าซื้อมาสองโลสี่ซื้อกับรถพ่วงที่เป็นต่างด้าวที่เขามาขายอยู่หน้าเซเว่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ที่ที่ก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาพอดีเขารู้เรื่องเขาเลยมาขอ ที่ร้านชั่งกิโล
อ่าค่ะ
อันนี้เขาซื้อมาหนึ่งลูก
อันนี้พี่ซื้อมาเอง
โดยไม่แกะเปลือกเลยไม่แกะเนื้อเลย
ไม่แกะไม่แกะ สองโลสี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนอ่าให้ให้ดูหลักฐานเลย อ่านี่นะครับ นี่มีอะไรชั่งไว้อยู่ไหมอ่านี่ผมเอาทุเรียนนะครับชั่งให้ตรงนี้แบบ ตามที่เขานี่เลย ได้สองโลนะครับสองโล กับศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้านะครับผม อ่านี่ไว้นะ นี่นะครับที่เขาไม่ได้ซื้อมา แต่ทางร้านบอกว่าสองโลสี่ นะครับ อ่ากุ้งโกงไปจริง
ต่อจากนั้นกุ้งสปก็ได้นำทีมไทยไม่ทน ไปที่สน บางนา แล้วก็ไปเจอกับพี่นัทแล้วก็ได้มีการแจ้งความดำเนินคดี กับ ชาวเวียดนามคนนี้
มันกำลังโทรศัพท์อยู่ข้างในห้อง ห้องเอ่อสายตรวจ ไม่รู้มันโทรหาใครให้มันโทรตามนายมันมาเดี๋ยวกูอยากเจอเหลือเกินว่ะ ฮะไอ้พวกต่างด้าวเดี๋ยวกูอยากจะรู้ไงใครกินเงินมันวะปล่อยให้มันมาขายของเพ่นพ่านขนาดนี้ได้ไงวะเฮีย